จะเอ๋ โอ้โห โอเคครับ เฮ้ยพี่ชายสวยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษในบี โอ้โหด้านนี้บอกเลยว่ามุมให้เล่นเพียบครับผม <laughs> แต่ว่าจะยิงโดนไหมนี่อีกเรื่องนะ <laughs> คนละประเด็น <laughs> เออ ไปไล่ย้อนดูคลิปเก่าๆอ่ะแบบแต่ละมุมด่านมีเทา เออย้อนวันๆหน่อย เฮ้ยเหมือนเหมือนจะเอครับ หมดหมดหมดพี่ เห็นผมเห็นตัวเดียว ไม่แต่ไม่ชัวร์นะพี่ เออ ปิดเทาที่เก่าที่เดิม <laughs> ย้อนวันวาน พูดถึงเราห่างหายจากด่านนี้กันไปนานมากเลยเหมือนกันนะแบบว่า ไม่ค่อยได้เล่นเฮ้ยกลางเข้า โอ้ยเวิร์ดนิดนึงนะครับ <laughs> เกมแรกเกมแรก <laughs> จะเกมแรกหรือเกมไหนๆก็วืดอยู่ดี <laughs> คำว่าเกมแรกนี่เป็น อ่าสิ่งที่ใช้ในการ <laughs> แก้ตัวของผมได้ดีนะ <laughs> ผมเมื่อกี้วืดเยอะเลย นี่มุมนี้นะครับ ห่างหายไปนาน จะเอ๋ เอ้ย โอ้โห เป็นมุมที่เหมาะกับบาสเหลือเกิน <laughs> อุ้ยโอ้โห สวย โหคือถ้าแบบว่า พลาดนัดแรกเนี่ยโอกาสที่ผมจะได้ <laughs> แบบว่าโยกไปต่อนี้ ยากมากเลยนะครับผม คือฝั่งตรงข้ามเราแม่นแม่นแบบสุดๆอะ แม่นจริงฮะ โทษไปแล้วพี่กลับแล้ว คือนัดแรกนี่ต้องหวังผลเลยนะครับ เรียบร้อยพี่ เอ้ย ไม่รู้ลงตลาดไปหรือเปล่านะครับ เออ เอ้ยโอ้โห <laughs> ขอบคุณมากครับผม <laughs> อุ้ยโอ้โห โหอย่างตัวหน้าต่างกลางเมื่อกี้ถ้าถ้าแบบ เพื่อนไม่ได้ช่วยผมเมื่อกี้นี้ผมน่าจะสู้คิดนะครับคือพอนัดแรกพลาดเนี่ยแบบโอ้โห โอกาส โอกาสแก้ตัวแทบไม่มีนะครับ ตัววิกคือทุกอย่างมันต้องไวมันต้อง พลาดให้น้อยที่สุด <laughs> อุ้ย แล้วบอมบีเขาเหนียวจริง โอเคครับผม เฮ้ยในกลาง ได้ยินเสียงคนเพิ่ม เอช พี เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงเดิน โอ้บี
Bomb has been planted.
เรียบร้อย วางแล้วด้วย <laughs> อุ้ย โหแบบ ผมยังไม่เห็นเลยนะว่าเขาอยู่ตรงไหน <laughs> นี่คือแบบ ต้องต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุดจริงในการจะแบบ แบบว่า เก็บคิวในหนึ่งคิวนะ อืม โอเคครับ เฮ้ยพี่ชายสวย เอ้าผมได้ป่ะ อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษในบี อุ้ย เจอครับ โอ้โหหุยดีนะบาเลต <laughs> พี่เรียกว่าคนข้างหน้าเลือดก็บดหลอดแล้ว <laughs> โอ้ ยิงแรงมากนะครับ เฮ้ยถือว่าเป็นการ combo คำใจที่คุณภาพนะ สำหรับเมื่อกี้ support แบบ เต็งหนึ่ง สวยครับผมโอ้โคตรเอาเฮ้ยกลางเข้า ตายพี่กลาง อ้าวไม่มีเหรอ อุ้ย โอเคครับ อาจจะเข้า A ได้นะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมล็อกกลางให้คาดๆเลย อือหือเข้าพอดีเป๊ะ <laughs> โอ้ ได้อยู่ ผมว่าผมต้องพยายามโฟกัสเป้าให้มากกว่านี้นะครับพลาดโอกาสแรกไปเยอะมากเลย <laughs> โอ้ โอกาสแก้ตัว กับ sniper นี่ ไม่ค่อยมีบ่อยๆนะครับ ส่วนตัวผม พลาดนัดแรกแล้วโอกาส <laughs> จะรอดนี่น้อยมาก เฮ้ย เอ่อ อุ้ย โอ้ทั้ง A ทั้ง B เลย เฮ้ยบอมเอไว้ใจผมครับ <laughs> มีมีนะพี่หลัง A สายครับ เฮ้ยแล้วซีไฟใคร ลงหนึ่ง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกลูกซองได้เหรอครับ เออวะผมลืม กลางเคลียร์พี่ <laughs> โอ้โห โดนโดนแบบพอดีเป๊ะ เฮ้ยลูกซองได้นะเมื่อกี้ผมมีคนใช้ซอมบี้อยู่หลังเอคนหนึ่ง แล้วได้ตื่นเต้นกันมากกว่าเดิมนะครับ โอ้วอลแคนแบบได้ลูกซองได้นี่ เออพูดถึงลูกซองนี่ผมไม่ได้โอ้โหไม่ได้เล่นเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยถึงไม่รู้ถึงบ้างนะครับแต่แบบ จำครั้งสุดท้ายที่จับซองไม่ได้แล้วว่าคือตอนไหนนะ แล้วการวอลแคนที่ใช้ลูกซองได้นะเป็นอะไรที่ ผม จะไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ทุกวันนะครับ <laughs> โอกาสน้อยมาก เฮ้ยพี่ชายฟังบี บีเป้า <laughs> แล้วมีคนหลุด <laughs> เอ้ยมีคนรั่ว เอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยเกือบ <laughs> เดี๋ยวนะครับ <laughs>
Bomb defused.
โอ้อันตราย
Mission success.
<laughs>
All right, let's move out.
Let's go let's go ครับผม <laughs> อ่า โอ้ย เฮ้ย มันจะเอครับ มันมันจะมีอีพี คนคนละตัวที่ยิงพี่ครับ เฮ้ยอ๋อตัวเดียวกัน เฮ้ยแล้วเสียงซอมบี้ของเขาหรือของเราเนี่ย <laughs> โอ้โห โลเกอร์นะครับ ของแท้ <laughs> น่าจะเป็นทีมเราบอมเอเงียบไปแล้วนะฮะ <laughs> ไม่มีเลยพี่เอเงียบ เฮ้ยหรือจะเอ สรุปวันนี้จะเอาไงกัน สรุปวันไหน ไม่โดนว่าโดนบน รับทราบครับผม ปล่อยกลางแล้วปล่อยทีนะพี่ ผมโยกให้ เฮ้ยสวยครับโอ้โห อย่างกับปืนกล โลเกิน โอ้โห โอ้โหนี่คือแบบ รัวกว่าบาเลต ยิงแบบไม่สับอีกนะ automatic shotgun โอ้ รัวเกินนะครับ เบเล่สับไปด้วยปะเนี่ย สวยครับ ตอนไหนพี่กลาง ทันไหมพี่ เอาไหม เฮ้ยสองล่วงอ้าวสุดท้าย โอ้โห แยกไม่ออกก็จะได้ของทีมเราทีมเขาเลยแบบรัว โคตรรัวนะครับเสียงนี่แบบซึมซึมซึม โอ้ แล้วเป็นซองซอมบี้ด้วยทั้งคู่เลย เฮ้ยเอมา มันจะเอไว้เอ้ยหลังเอขวาซ้ายพี่ ขวา สามสองหนึ่ง ไม่มา เฮ้ยหลังเอยังอยู่ โอ้ my god เฮ้ยขวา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 พี่ขวา สวย <laughs> โหโดนน้อยหน้าสองลูกแล้วผมได้ยินเสียงอยู่ ซึมซึม โอ้วันนี้ได้ เหมือนแบบว่าเปลี่ยนมุมมอง ได้ เขาเรียกว่า เปิด ความรู้สึกใหม่กับการ war clan นะครับแบบไม่โนซอง แต่ว่าได้ลอง ประสบการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆอีกครั้งนะ ผมดูกลางให้อยู่พี่ เฮ้ย เอ่อ อุ๊ย ตรงไหนพี่ โอเค เรียบร้อย โอ้ timing timing โคตรดี <laughs> ล่าสุดเชื่อมใช่ไหมพี่ ผมดูอ่าหลังเออยู่ครับ ถ้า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 ผ่านหลังเอเดี๋ยวผมบอกพี่ ไม่รู้ว่าจะผ่านกับไปเชื่อมหรือหรือว่ามาหลังเอ เฮ้ย เชื่อมอ่าหลังเอ ล่าล่าสุดเดินผ่านหลังเอพี่ถ้าแต่ยังไม่เข้านะอาจอาจจะกลับได้ ใช่พี่ สวยเฮ้ย คนท้ายบาเลตหรือเปล่า อุ้ยโอ้บาเลต สู้ๆครับ you can do it โอ้โห คือบาเลตเขายิงออกหนึ่งนัดซองออกไปแล้วสามนัดอะโอ้โห
Bomb defused.
โอ้
Blue team win.
ทีก็รัวเกิน